บทบาทการแสดงด้านหน้าเวที จากดาวร้าย โอท็อป ออฟธนพลพรปรีชาครับ ชมบทบาทการแสดงจากดาวร้ายน้องออฟธนพล ฝากไว้ด้วยเช่นกันเชียร์ครับป้าจ๋ายายจ๋ากับผลงานการแสดงในท้องเรื่องสุดแค้นแสนรักทีมงานต้นศุภโชติพร้อมด้วยทองหยอดลูกนารายณ์ครับ
สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ
ชมลีลาการแสดงจากดาวร้ายอ๊อฟธนพล
ดำไรโคจร สิมาอ่อน แจง รักอบยังไม่ โอ้แข็ง แฟง ครับ ช้างช้าง
เฮียไอเฮียเฮีย
เฮียบ้านมึงเสียไอ้โดง
ว้าย
ดำไรโคจรสิบอนอาเจ อบยังไม่โอเคแฟนคลับ น่าช่วยกันประดิษฐ์ให้ผมติดอันดับนะคนละหมุกคนละหมับเอ๊ะอย่าเมอ น่าฝากเสียงร้อยรมกราบผู้ชมรอบรอบจากผมไออบเอดาวไร กราบเตยกราบเนื้ออย่าเพิ่งเบื่อหน่ายกราบหญิงกราบชายนะก่อนอเนอ ละแม่กินน้ำปรุงกาปรุงกาป่ากาคุณยายคุณย่านางยั่วและวายตามลำดับย้อนมากราบผู้ดูแล้วบอกว่าไอเลิฟอยู่แล้วเยอะและ10 นิ้วคำนับแล้วก็กราบเนยเอมาฟังดาวร้ายลูกหลาน น่าถึงเป็นดาวร้ายไล่ความสำราญเอเอาความสนุกนานนำเสนอน่าขอยกระดับครับเรื่องการแสดงเพราะมีสิตำแหน่งแนวหน้า ไม่ได้เช้าโชว์ใช่จะโชว์วิชาที่เคยเห็นกันมาโนเสมอ ไม่ใช่ตัวชงเอของระดับชาติแต่มีความสามารถระดับแชมป์10 นิ้วนอบน้อมนะใช่ละหน่อมแนม ออกไม่อมแอมเป็น ถึงรูปไม่หล่อเอ๊ะแต่น่ารักนะก็เพราะมีหลากลวดลาย บทบาทที่โปรดความโหดร้ายท่านยังจำซีกันได้มิใช่เลยไม่ใช่อบเดอะสตาร์เอดาราเบนโต เฮาเรียกอบนิ่ง สิวะโกง อีอินเตอร์ ไอคนชั่วมาชอบทำคนระยำมาชอบติหนึ่งในนั้นรวมท่านไปด้วย ให้นามว่าชาคริต ณตอนนี้ป้าจ๋ายายจ๋า ฉันเองเป็นนักเลงหัวไม้ณหมู่บ้านแห่งนี้รู้จักฉันดี เรื่องราวจะเป็นเช่นใดป้าจ๋ายายจ๋าไม่มัวรอช้าใครที่ชมตั้งแต่ฉากแรกยันฉากสุดท้ายสาธุขอให้ถูกหวย นะไม่สอบอารมณ์เอ๊ะดังชมดาวร้าย ละกับขออภัย และแม่พ่อ ไม่สบอารมณ์เอ๊ะดังชมดาวร้ายกับขออนุอภัยแม่พ่อ ไม่มัวลงรังลิเกข้างหลังมันรอหาเล่นแค่นายพ่อละพังเพิง หาดาวร้ายลุลาใครจะว่าติดลบหารีบมาสิประจบ พบเจอ
พบกับนางเอกสาวเสียงดีครับฝากคุณด้วยช่วยกันเชียร์ครับป้าจ๋ายายจ๋า นางเอกตวงรักสกุลไทย ฝากไว้ด้วยครับ นางเอกที่น่ารักไม่หลอกไม่รวง ตวงรักครับ
สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ ณภูมิลำเนา สาวบ้านนา ไร การศึกษา ขัดสน อาภัพทรัพย์จางอยู่อย่างยากจนแต่ก็ สู้ทน เต็มที่ ถึงใคร มีแลถึงแม้ไม่ รวยแต่เปี่ยมไปด้วย ความดี
ส่งให้เธอแอบซ่อนเร้นเห็นเป็นคนเซ่อรักเธอหลงเธอ ตวงรักสกุลไทย
ดีใจนะคะที่ได้กลับมาตะพานหินอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาว่า วาสนาของคนเรานะ่ะมันไม่เท่ากันบางคนเกิดมารวยแต่บางคนก็เกิดมาจนเช่นตัวของเราราตรีถึงแม้ว่าจะเกิดมาจนแต่ก็สู้ทนทำมาหากินตลอดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็ต้องอดทนสู้ต่อไปหวังว่าสักวันหนึ่งฟ้าจะเมตตาปราณีให้ราตรีนะได้พบเจอกับคนที่ดีบ้างวันนี้ตั้งใจแล้วว่าจะไปตลาดเพราะข้าวของเครื่องใช้ที่อยู่ในครัวนะหมดพอดีรีบไปก่อนที่มันจะมืดจะค่ำ คืนนี้ นุชที่ใจนัก ตวงรักนั้นวิ่งวอนไว้ กราบกลม ผู้ชมหญิงชายกราบกลมผู้ชมหญิงชายมาเป็นแรงใจช่างน่ารักน่า รัก ฝากเสียง สำเนียงนั่น น้อมนำเสนอ นี่เจอรู้จัก ฝากใจ ไว้หน่อยละนะ ฝากใจ ไว้หน่อยละนะ ไม่ใช่เบเบอร์แล้วจะเพ้อใจรัก
ผ่านประสบมาพบกันครับพี่น้อง
คนอะไรช่างสวยเสียเหลือเกิน
ขอบคุณที่ชมนะคะ
เหมือนบุพเพสันนิบาต
สันนิวาส
สันนิวาสให้เราได้มาเจอกัน ถ้าอย่างนั้นแล้วไอ้แป๊ะมิวสิก
อะไรเนี่ย บ้าหรือเปล่า อย่ามาทำตัวกับฉันแบบนี้นะ
ทำไมน้องมาไอแต่งงาน
อยากโสด
จะอยู่อีกนานข้าเอาอะไร จะคองโสดความสาวให้น่าใจไว้คอยใครเรานาง ประเดี๋ยวก็แก่เกินการ ประเดี๋ยวคนทานเคยท่า ใครจะมาเมียกมองแล้วไม่ตาตอนไปฉลาดย้อนยาน แต่งงานเถิดน้อง
ไม่รักหรอก
อย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน เดี๋ยวตายไปยมพบาลไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้อง ทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือเธอต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกันไม่ยอมไม่ยอม
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
จะหนีไปไหน
โอ้ เย้
ช่วยด้วย
ไปแล้วโอ้โห
ช่วยด้วย
ไอ้เหี้ยตัวเบ้อเร่อผิวจังเลย
ช่วยด้วย
อะไรกันวะ
ช่วยด้วย
ลบไปโอ้ยหน้ามืด ไอ้อ๊อฟเนี่ยต้องโดนกูนี่
โดนดิ
นี่กูเจอมึงอีกแล้วเหรอไอ้อ้อย
ใจเย็น
ไอ้สัตว์หน้ายาวเป็นกล่องสบู่เลยมึงเนี่ย
เออ
แล้วใครจะไปอืดเหมือนมึงล่ะ
นี่กูยังไม่ได้ถามนะหน้ามึงตอบกูแล้วเหรอ
ก็จะได้ไม่ต้องถามไงควาย
นะ
แก้มมันตอบอย่างนั้นไม่ใช่หน้ามันตอบคำถามอะไร
ไอ้หนูที่วิ่งไปไปเยี่ยวมาใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
รู้ได้ไง
ที่หายกระเจียวยังเปียกอยู่เลย
ตาดี
แกเนี่ยเฮ้ยน้อง
ทำไมวะ
มึงไล่ปั้มผู้หญิงหมายความว่าไงวะ
กูชอบ
ไว้มึงกลับไป
กูไม่กลับ
ให้มึงกลับ
กูไม่กลับ
กลับไม่กลับกลับไม่กลับไม่กลับไอ้ดงโลกกลับ
ไม่กลับไม่กลับ
เฮ้ย
เฮ้ย
สู้กันก่อน
สู้มันก่อนดิ
แม่งดื้อเลยมึงแน่
กูน่ะ
มึงแจ๋ว
กูแจ๋ว
มึงเก่ง
กูเก่ง
กัดกระหมาไหม
เอ๊ะ
ไม่มีหมาเลยสักตัวอ้วน
มึงแน่ใช่ไหม
กูน่ะ
ได้ถ้ามึงแน่มึงเจอกูนี่ เอาอย่างนี้หวังง่ายๆถ้าอยากได้ผู้หญิงง่ายๆเลย
เข้ามา
นับ1 ถึง 10ใครพูด10โดนตีหัว
เฮ้ยสบายอยู่แล้ว
มึงได้เหรอ
ฮัลโหล
แน่ใจ แน่ เก่งอยู่แล้ว อะไรเนี่ยอะไร ชิบหายเสียงโวยวายบ้าหรือเปล่า
ได้ได้ได้
ใครพูด10โดนตีหัว
ได้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะ มึงเอาหัวหมอดออกกัน
โอ้โหคิดตั้นแตกไปแล้ว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มา
เดี๋ยว
1ไอ้เหี้ยกำลังมันเลยเดี๋ยวตกหรอก
เปลี่ยนมาเปลี่ยนมา
เอาลอง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเปลี่ยนให้แกไปยืนตีข้างนู้น
ไอ้เหี้ยมันก็เหมือนกันเนี่ยกูขอขึ้นก่อน
จะขึ้น
อ่ะ
ไม่มีปัญหา
1
3
2ไปไหน
2ไปสายด่วน
1 3 4
5 6 7 8 9 มา
10
กูไม่โง่หรอก
เสียชื่อหมดไอ้เหี้ยลิเกพิจิตรโง่อะเขา
ไอ้เหี้ยหมดแล้ว
เอางี้หวังง่ายๆ
เอาไง
10มันยากไหม
อ่ะ
หมูเห็ดเป็ดไก่ใครพูดไก่โดนตีหัวหมูเห็ดเป็ดไก่มาหมูเห็ดเป็ดไก่มาหมูเห็ดเป็ดไก่มาหมูเห็ดเป็ด
ได้ครับ KFC
หมูเห็ดเป็ด
KFC
มึงเล่นเป็นเมื่อไหร่เอา
ทำไมอะ
ไอ้ชิบหาย หมู
เห็ดเป็ด KFC
KFC ขายอะไร
อ๋อขายไข่ฟันไฟ
ไอ้เหี้ยเฉียดไปนิดเดียว
ข้างๆเฟรนช์ฟรายอ่ะ
อ๋อ
ข้างๆเฟรนช์ฟราย
แป๊บซี่
ไอ้เหี้ยยังไม่โดนเว้ย
ข้างๆเป๊ปซี่ที่อยู่ข้างๆถาดเป๊ปซี่
อ๋อง่ายๆเลย ป๊อปคอร์น
ว้า
ไอ้เหี้ยที่สาขาไหนเนี่ยขายป๊อปคอร์น
เดี๋ยว ไม่มีไอ้เหี้ยนั่นมันโรงหนัง อะไรจะเกิดขึ้นนั่งชมผลงานการแสดงนะพี่น้อง
เล่นไปทุกคำหายมึงก็ปล้ำทุกคืน
เพราะกูชอบนะข่มขืน ให้ลงข่าว
ฮือเหมือนพ่อแหวงเลย สาธุให้เดินไม่ได้เหมือนพ่อที
ไอ้ไม่ต้อง
ละเล่นไปทุกข้ามมึงก็ปล้ำทุกคืน
เพราะกูชอบนะข่มขืนลงข่าว
บอกลิเกหน้าหลังจงระวังพวกเรา
และอย่ามาขวางนะคนเฮากันนะเฮ้ย
ประเดี๋ยวจะหอบบอกพี่อ๊อฟกำแพ
นะกูชอบความรุนแรงนะโหดอะไร
ง
และเดี๋ยวจะพระยองให้ของความยิ่งใหญ่
ห้าวจริงที่น่าอายออกเอ่ยมันผิดศีลธรรมก็เพราะมึงปั๊ม ไปทั่ว
นะข่มขืนแม่ครัวกูยังเคย
นี่ ดูครับอะไรจะเกิดขึ้น การต่อสู้ เฮ้ยชา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮ่าเฮ้ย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 
ผู้หญิงคนนี้เหลือเกิน
นั่นไงเห็นไหมคนเราไม่เคยเจอแสงสีไม่เคยเจอผู้หญิงพอเจอครั้งแรกก็มีใจปฏิภาครักนางเลย
ไม่เคยพูดจากับผู้หญิงมาก่อนเคยแต่กำศึกกำสงครามมือไม้เนี่ยไม่เคยอะไรเลยเนี่ย
มึงฟังกูนะผู้หญิงนะเว้ยทำไมพูดปุ๊บเขาไม่เชื่อเราหรอกเป็นเสียงเพลงไป
ได้แล้วพี่
อ่ะมึงเชื่อกูดิเป็นเสียงเพลงนางชอบแน่นอน
เพราะผม
ลองตามกูเนี่ย
ร้องไงฮะ
น้องนางทำไมไม่เคยห่างแม่จะไปทางไหนก็แล้วแต่น้องยังเอาแม่ไปด้วยเสมอ
โอ้แสดงว่าผู้หญิงคนนี้ชอบเพลงนี้
นี่
น้องนางทำไมไม่ยอมห่างแม่จะไปทางไหนก็แล้วแต่
เอ้ย แล้วแต่แล้วแต่อะไรมึงฟังเนี่ยแล้วแต่แล้วแต่สะกดตอสระแอดอแต่ แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ที่ไหนหรอแล้ว แต่
อ๋อ
สะกดตอสระแอดอแต่
มีดอด้วยเหรอวะ
กูเรียนมา
น้องนางทำไมไม่ยอมห่างแม่ จะไปทางไหนก็แล้วแต่
แล้วแต่แล้วแต่อะไรของมึงเนี่ยมึงไม่ฟังกูร้องแล้ว
ทำนองมันดีดครับ
แล้วแต่ไม่ได้แล้วแต่เอื้อนแล้วแต่แล้ว แต่ สะกดตอสระแอดอแต่
น้องนางทำไมไม่ยอมห่างแม่จะไปทางไหนก็แล้วแต่
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เปลี่ยนเพลงเลย
ขอเพลงใหม่ได้ไหม
เอาเพลงนี้เลย
ยังไง
มอง
เฮ้ย
เธอก็ได้ปะ
ผมขวัญใจเลยเนี่ยผมชอบมากเลย
แต่ถ้าจะเป็นตีไทยมันไม่เข้ากัน
พี่ทำเป็นอันนี้ไหมทำเป็นทำไก่ได้ไหม
ดนตรีสากลได้ ตะลำเป็ด
เฮ้ย
คนบ้าเราไก่มาเป่าตะลำเป็ด
ได้นะ
ตัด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 แปนแปน
โอ้ยเก่งมากเลยแสดงเดี๋ยวผมร้องนะ
ตะลำเป็ด มึงร้องเดี๋ยวกูเป่าให้
มอง
แต่
เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง
แต่ดีแดดแต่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 
หากเธอไม่ช่วยฉันจะไม่มอง
แต่แต่
หากเธอไม่แจ่มฉันจะไม่
แต่
ฉันจะไม่มองให้หัวใจเต้น
แต่ตีแต่ตีแต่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 
พักเธอสวยแจ่มดังจันทร์
แต่แต่
ฉันแทบช็อกตายเพราะใจ
แต่
ถ้าไม่ได้เห็นพี่คงไม่มอง
แต่ตีแต่ตีแต่แต่แต่
ไม่มอง
แต่ตีแต่แต่แต่
มองแต่
ไอชิบหายไปมองป่านนี้ไม่ยุ่ยหมดแล้วเหรอ มึงไปมองตัวสี่ตรงห้าเดี๋ยวก็ถีบหน้าเอา
เขา
มึงไปมองไอชิบหายตะลำไก่กู
ทำเป็ดเอา แม่คุณการดาช่วยเอียงแก้มมา ให้หอมหน่อยแก้มน้องหอมบ่อยๆอย่าถอยหลบเลี่ยงเอียงอาย เพราะแก้มสาวทั้งแพ้วพราวดังเพทาย พี่แทบละลาย นวลแก้มนางช่างขาวผ่อง
ได้ฟังสำเนียงแก้มก็เอียงจนยังไม่อยู่ ยืนคนลุกสู้
ขอบคุณพี่เกมครับ
รายคนดูเขานั่งมอ
ขอบคุณพี่พรนะครับ
ง กล้าหาญเชี่ยวชาญช่ำชอ
ขอบคุณ คุณอาสวายมากๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ง เปิดใจ ให้จองงั้นเราสองมาสัญญา
รัก จงยอมให้พี่ได้หอมให้พี่ได้กอด คู่ควัน กันตลอดต้องมีทองหยอดกับทิติยาพี่รักแน่
ต้องรักแน่ต้องรักแท้ แบบสีดา
ขอบคุณคุณอาสวายมากๆนะครับขอบคุณนะครับ
รอ พระรักจนกว่าจะกลับมาเจอ กัน
ได้เป็นคู่ครอง เวลารำร้องน้องอย่าเบรกคู่สันสวรรค์เสกน้องเป็นนางเอกคู่ขวัญ
จะเล่นเดียวเป็นคู่เกี่ยวกันทุกงาน
ถ้ามีนงคราน รำร้องทุกวันพี่ชื่นใจ
รักย่อมเข้าใจในรักนะพี่น้อง
ตั้งแต่ได้จันทรามาครอบครอง ข้านั้นก็มีความสุขเป็นยิ่งนะ จะพักผ่อนเอาแรงสักหน่อยหนึ่ง ก่อนที่จะไปหาจันทรานั้นต่อ
อะไรจะเกิดขึ้นนั่งชมงานการแสดงครับพี่น้อง
จันทราอยู่ที่ใด ไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ วันนี้ต้องพาจันทรา กลับสู่แผ่นดินให้ได้
หารอดสายตา
ใครกันเล่า ไปทางห้องจันทรารีบตามไปดูดีกว่า
จึงติดตามเงานั่นไปครับพี่น้องนั่งชมงานการ
นางเอกน้องก้อยและพิพันธ์นันทพร นางเอกประจำทีมงานของคุณพ่อสิงห์แสวงชัยครับพี่น้อง วันนี้ร่วมด้วยเป็นนางเอกได้รับเชิญอีกหนึ่งท่านของการแสดง ขอบคุณพี่น้องท่านผู้ชมที่ยังแน่นถนัดครับพี่น้อง กับการแสดงของสองทีมงาน ไม่ว่าจะเป็นทีมงานของพระเอกขวัญใจมหาชนต้นศุภโชติและ
ท่านอย่า เพิ่งเซ็ง เปลี่ยนน้องเพลงพัดสอน เขาเป็น ตัวก่อนน้องก้อย ออกเล่นคัดท้าย ก็จะไม่ท้อถอย ช่วยเชียร์กันหน่อย อย่าไปไหน เล่นถวายครู บูชาคุณ ถือว่า เป็นบุญ ร่มใบ สาธุ
เราจันทา ไม่คิดเลย ว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้น จากที่เกิดศึก เกิดสงครามในครั้งนั้น เราจันทานี้ ก็ได้มาอยู่กับ พระองค์ท่านสุกรศรี ไม่รู้ว่าป่านี้ เจ้าพี่แก้วฟ้าจะเป็นเช่นไร เจ้าพี่แก้วฟ้าจะรู้หรือไม่ ว่าจันทา ยังปฏิทักษ์
เหลือตำหนักนี้เพียงตำหนักเดียวเท่านั้น
รักแต่พี่แก้วฟ้าคนเดียว ไม่มีเปลี่ยนแปลง
ต้องหาจันทราให้เจอ จันทรา
พี่สุริยนต์ พี่
สิ่งที่พี่คิด กับสิ่งที่พี่เห็นมันผิดกันนัก กูคิดมาโดยตลอด สิ่งที่มึงทิ้งพระองค์ท่านแก้วฟ้า ทำเพื่อประชาราษฎร ทำเพื่อให้ทุกคนอยู่รอด แต่การกระทำของมึง มันผิดเพี้ยนไปกับความจริงทุกสิ่งอย่าง อยู่ที่นี่ด้วยความสะดวกสบาย มึงทำเช่นนี้หมายความว่าเช่นไร
พี่สุริยนต์ ใช่ คนอื่นอาจจะมองว่าน้องเห็นแก่ตัว แต่ที่น้องทำ เพื่อบ้านเมืองของเรา เพื่อเสด็จพี่แก้วฟ้า ถ้าน้องไม่ทำเช่นนี้ บ้านเมืองของเราก็จะลุกเป็นไฟนะพี่
ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงอย่างที่มึงพูด เราสองคนคุยกันในฐานะพี่น้อง ถ้าอยากให้พี่เหมือนเดิม อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิม เป็นคำสั่งของพระองค์ท่านแก้วฟ้า สั่งให้พี่มาตามเจ้ากลับสู่แผ่นดิน แต่เจ้ารู้ไหม ไม่ต้องการเพียงตัวและหัวใจ พระองค์ท่านต้องการเพียงอย่างเดียวเท่านั้นคือชีวิตของเจ้า แต่หนึ่งในนั้นเอาชีวิตของแม่มาเป็นเดิมพัน ถ้าพี่ไม่สามารถตัดหัวเจ้ากลับสู่แผ่นดินได้ ชีวิตของแม่ก็จะหาไม่ สิ่งนี้คือสิ่งที่พี่หนักใจมากที่สุด ถ้าเจ้ายังรักพระองค์ท่านแก้วฟ้า พี่ขอร้อง กลับสู่แผ่นดินเถิด พี่เชื่อ เป็นคำพูดของเจ้า พระองค์ท่านแก้วฟ้าจะเชื่อมั่นในตัวเจ้า ทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิม และแม่ก็จะไม่ต้องตายด้วยพี่ขอร้อง
พี่สุริยนต์ ฉันขอโทษนะพี่ ฉันไม่อาจทำเช่นนั้นได้ ขอให้พี่นั้นเข้าใจ ถ้าฉันทำแบบนั้น และบ้านเมืองของเราล่ะพี่ ชีวิตทุกคน จะต้องอยู่อย่างไร พี่ได้โปรด
ชีวิตของแม่เป็นเดิมพัน
พี่กลับไปเถิดนะ
พูดดีก็แล้ว พูดร้ายก็แล้ว กูบอกมึงแล้วใช่ไหม ถ้ากูไม่ได้หัวมึงกลับไป คนที่จะตายคือแม่ แต่มึงก็ยังเลือกปฏิเสธ ฟังคำกูให้ดี นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป มึงกับกูขาดกัน แล้วกูสุริยนต์จะเป็นคนตัดหัวมึงเอง ดูหรือจันทาไม่กล้ากระทำสร้างเรื่องระยำย่ำแย่ สิ่งที่คำนึง นึกถึงแน่ๆนี่มึงห่วงแม่บ้างไหม
น้องสิ้นศักดิ์ศรี มีผัวสองกลับไป คนมองดูหมิ่น ถึงพี่ จะเชือด เนื้อเลือดเป็นชิ้น ก็กลับคืนแผ่นดินไม่ได้
เมื่อมาขัดขืนต้องยื่นคำขาดจะเป็นผู้พิฆาตตัดคอ ไม่ต้องเอ่ยคำลองคอนี่คือหัวข้อ เงื่อนไข ถ้ามึงนั้นเป็น เช่นตัวแปร กูขอเพียงแค่หัวไป ไป
มึงคิดจะฆ่าเมียกู มึงเข้ามาง่ายๆคิดว่าจะออกไปง่ายๆเหรอ
เมียของมึงคือน้องของกู
กูไม่สนทั้งนั้น
ต้องการเพียงอย่างเดียวเท่านั้น คือตัวจันทรา กลับสู่แผ่นดินพระองค์ท่านแก้วฟ้า
คงเป็นไปไม่ได้กูให้ไม่ได้
ถ้ามึงให้ไม่ได้ก็ห้ามศพกูไปก่อน
มา
พี่สุริยนต์กลับไป พี่สุริยนต์ เจ้าแพ้
โอ๊ย
พี่สุริยนต์